มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เราอยู่ในเกม The First Descendant กันวันนี้จะมาแนะนำตัวละครอีกหนึ่งตัวครับที่เพื่อนๆจะต้องมีครับเพราะว่าเธอคนเดียวเท่านั้นครับที่จะทำภารกิจนี้ให้เราได้รับรางวัลมากยิ่งขึ้นเดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการปลดล็อกและบิวและแนวทางการเล่นในการเข้าโจมตี Outpost กันครับ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มต้นในการปลดล็อกและดูบิวของเธอนะครับผมขออนุญาตแนะนำภารกิจที่เหมาะสมกับตัวเธอคนนี้ครับ Sharen เธอมีความสามารถในการ stealth ครับล่องหนเป็นตัวละครตัวเดียวเท่านั้นครับที่จะเข้าโจมตี Outpost และได้ของรางวัลมากยิ่งขึ้นครับชี้ไปที่ Outpost กันครับของรางวัลของผมนะครับ Atmosphere Material Pattern 80 และก็ 81 วันนี้ผมได้น้องท็อปมาช่วยในการทำคลิปกันครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าโจมตี Outpost ผมขออนุญาตแนะนำสักนิดหนึ่งครับลองชี้ที่ Outpost อีกสักรอบครับเขาบอกว่าลองไปปิดสัญญาณ 1/3 ดูนะครับผมปิดไปแล้ว1 Time Limit นะครับเมื่อเราปิดเราก็จะได้เพิ่มขึ้นไปส่วนรางวัลถ้าหากว่าเราแทรกซึมไม่ให้ศัตรูเห็นครับด้านล่างเลยครับ Atmosphere Material Pattern 81 และก็ Shape Stabilizer Form 4 ก็จะเป็นของเราครับ ผมก็จะปิดเสาสัญญาณครับเมื่อเราปิดเสาสัญญาณแล้วนะครับเราจะได้เวลาในการแทรกซึมมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนที่ศัตรูจะ alert ตอนนี้ผมปิดไป2เสาก็จะเป็น 1M บวก 2M เบ็ดเสร็จก็คือ3นาที อธิบายเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับในการเข้าโจมตี Outpost นะครับเขาจะมีตู้ผลิตไฟฟ้าอยู่ตู้ Power อยู่ด้วยกันทั้งหมด3หรือ4ตู้ครับ แล้วแต่เราจะเจอนะครับ ถ้าเจอ3ตู้ก็โชคดีกันไปครับถ้าเจอ4ตู้ก็ยากนิดนึงช่วงนี้เวลาก็นับถอยหลังเพื่อนๆก็ลองดูหน้างานตัวเองสักนิดนึงครับจะเริ่มต้นจากตรงไหน ไปซ้ายไปขวายังไงหาที่หลบก่อน ช่วงนี้ผมก็หาที่หลบก่อนนะครับแล้วก็มองดู ส่วนเพื่อนผมครับน้องท็อปอยู่ด้านนอกรอให้สัญญาณครับ ตอนนี้ได้เวลาใกล้แล้วครับ เมื่อเวลานับถึงศูนย์อย่าเพิ่งเริ่มครับรอให้ศัตรู respawn สักนิดหนึ่งแล้วเราค่อยล่องหน เข้าทำการ stealth ครับ ในช่วงเวลาที่เรา stealth นะครับตัวเราล่องหนก็ไปปิดสวิตช์ครับ ไม่ต้องกลัวศัตรูครับไม่เห็นเดินชนได้หมดครับจะเอาสลิงเกาะก็ได้ครับไม่มีปัญหา เมื่อเราทำครบ3เครื่องให้สัญญาณน้องท็อปเข้ามาผมก็จะใช้ skill มีดบินปาออกไปครับน้องท็อปก็จะมีหน้าที่ในการกำจัดหัวหน้า เสร็จแล้วรับของรางวัลกันไปถ้าหากได้นะ สำหรับใครที่จะเล่น Sharen นะครับก็อย่าลืมให้สัญญาณเพื่อนๆนะครับว่าปิดสวิตช์ power ไปตัวที่1ที่2ที่3แล้วหรือยังหรือให้เพื่อนๆคอยฟังเสียงสัญญาณกันดูทีนี้ก็ดูของรางวัลกันสักนิด ได้ไหม มาดูอีกสักจุดหนึ่งครับตอนนี้ได้น้องโอเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งคนครับผมก็จะมารออยู่ด้านนอกครับเมื่อสักครู่ครับวนซ้ายไม่เป็นสิริมงคลเดี๋ยวงวดนี้วนขวาครับ ศัตรูโผล่ stealth เข้าครับ หากเพื่อนๆสังเกตเวลาตรงกลางนะครับจะเป็นเวลาที่นับถอยหลังในจุดแรกก่อนตามจำนวนเสาที่เราไปปิด พอเราปิดจนครบเวลาก็จะเริ่มนับใหม่ก็คือเวลาในการโจมตีครับ เสร็จแล้วก็เก็บของรางวัลกันครับจากภารกิจของเราแล้วก็ดูผลประกอบการกันสักนิดหนึ่ง ทีนี้มาดูกันแบบยาวๆแบบละเอียดกันสักนิดหนึ่งครับบริเวณนี้ครับคิงตันผมว่ายังไงยังไงเพื่อนๆมี Sharen แล้วต้องมาครับ โซนนี้เลย Foreign Theater สำหรับจุดนี้ครับจะเป็นของฟาร์มดีทั้งนั้นเลยครับ จะมี Atmosphere Material 54 Pattern 55 ถ้าหากว่าเราทำสำเร็จนะครับเวลาถ้าหากว่า Outpost ของเรายังนับเวลาอยู่นะครับไม่ถนัดหรือว่าคิดว่ารอนานก็ให้ fast travel ไปยังเขตอื่นก่อนแล้วก็กลับมาครับและที่แนะนำสำคัญอีกนิดนึงครับเล่นโหมด hard และก็อย่าลืมปรับเป็น private นะเพราะว่าบางครั้งจะมีเพื่อนๆผู้หวังดีครับเข้าโจมตีทันที ส่วนตอนนี้ขออนุญาต ปิดเสาสัญญาณสักนิดหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆดูครับ ปิดไปแล้ว1ต้น เปิดดู Time Limit ก็จะเป็น 1M บวก 1M 1 นาทีบวก 1 นาทีครับที่ทำเช่นนี้ก็เผื่อนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆทำบิวแล้ว duration ในการล่องหนหรือว่าช่วงระยะเวลาที่เราล่องหนอยู่ไม่นานพอนะครับเราก็จะได้หลบออกไปก่อนอยู่ข้างนอกรอสักนิดหนึ่ง cooldown ได้แล้วค่อยกลับมาใหม่อันนี้ก็จะได้เป็นประโยชน์แต่จริงๆแล้วก็ทำ duration ให้ยาวให้นานที่สุดครับ เอาละทีนี้เราก็มาถึงหน้างานของเรากันแล้วครับ เหลือเวลาอยู่ประมาณ 1 นาที แนะนำว่าเมื่อมาถึงหน้างานครับ ให้สำรวจพื้นที่ของตัวเองก่อนครับ ซ้อมสักนิดครับ ดูว่าเขามีกี่จุด เราจะอยู่ตรงไหน อย่างเช่นของผมครับ จุดนี้ที่ 1 แล้วก็ด้านมุมนี้ที่ 2 ด้านล่างก็เป็นที่ 3 เสร็จแล้วก็เข้าประจำที่ มีเคล็ดลับเพิ่มเติมมาอีกสักนิดนึงครับ เวลาเราอยู่ในพื้นที่แล้วเรามองไม่เห็นนาฬิกานับเวลาถอยหลังนะครับ เปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วก็เลือก waypoint ครับ อย่างของผมเป็นกดสี่เหลี่ยม เมื่อเราเปิดแผนที่กลับมา ก็จะแสดงนาฬิกานับเวลาถอยหลังครับ จะได้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมาเนาะ จะได้เห็นแบบง่ายๆ ตอนนี้เวลาก็ใกล้แล้วครับ
Initiating stealth operation.
ตัวเราก็จะบางนิดนึงครับ แนะนำถ้าหากว่ามีเพื่อนๆไปด้วยก็ดีครับ จะได้เล่นกันสนุกไปด้วยกัน ฟาร์มของไปด้วยกัน ตอนนี้ก็มาดูผลประกอบการกันครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง เอาละทีนี้เราก็มาดูวิธีปลดล็อกเธอครับสำหรับ Sharen นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันนะครับ เธอไม่มีสิ่งไหนต้องไปใช้ research ใดๆทั้งสิ้นเก็บให้ได้ 4 ส่วนเท่านั้นครับ มาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกครับ Sharen Enhanced Cell กดเข้าไปครับ อยู่ในด่าน Echo Swarm Normal ครับ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งก็จะเจอแผนที่ครับ เขาจะนำทางไปให้เรา แล้วเราก็ไปเช็คดูกันครับว่าโอกาสที่เขาจะตกให้เราเป็นเท่าไหร่ ชี้ที่แผนที่สักนิดหนึ่งครับ เลื่อนหา โอเค โอกาสตกครับ 20% อาจจะวิ่งวนหลายรอบนิดนึงนะครับ คงไม่มีปัญหาครับ ระดับ normal ใช้เวลา 20 นาที ส่วนที่ 2 ครับ Sharen Stabilizer กดเข้าไปที่แผนที่ ซึ่งจะอยู่ใน Echo Swarm เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นด่านหลักของแผนที่นี้ครับ Sharen Stabilizer มีโอกาสตก 20% ส่วนถัดมาก็จะเป็น Sharen Spiral Catalyst จะอยู่ในส่วน Agna Desert เปิดดูให้สักนิดหนึ่งครับ โอกาสตกเท่าไหร่ เข้าด่านนี้ใช้เวลาทั้งสิ้น 20 นาทีโดยประมาณนะครับ โอกาสตกก็คือ 20% เหมือนกัน ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกศัตรูเลเวล 46 เอง สบายๆ แต่มันยากตรงที่ว่าเมื่อไหร่จะตกนั่นแหละครับ มาดูในส่วนสุดท้ายครับ Sharen Code ก็อยู่ที่ Agna Desert เหมือนกันครับ โอกาสตก 20% เหมือนกันศัตรูเลเวล 52 ก็ลองวนๆหาดูนะครับ ไม่ยากไม่ยากขอให้โชคดีกันทุกคนครับ ทีนี้เรามาดูบิวกันครับ ผมจะโฟกัสไปจุดเดียวครับ โฟกัสไปที่การล่องหนของเธอครับ หรือการ stealth ครับ ก็จะเป็น skill ที่ 2 ของเธอครับ เป็นไปได้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆดู duration ของผมครับ ตอนนี้ผมทำได้ 19.4 วินาที ส่วนค่าเริ่มต้นจริงๆ ก็แนะนำเลยนะครับว่าให้ได้สัก 16 วินาทีเป็นต้นไปครับ 16 17 แต่ถ้าหากไม่ได้จริงๆ ให้หาเพื่อนมาร่วมครับ เพื่อนที่ใช้ Sharen ด้วยกันครับ จะได้ไปปิดสวิตช์4ตัวได้แบบง่ายๆ Module ที่ผมใช้ก็จะเป็น Battle of Stamina ครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปตีบวกไม่ต้อง Enhance เพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะตีเข้าไปแล้ว skill Duration ก็ได้ 8.8 เท่านั้น ตัวถัดมาก็เป็น Maximize Duration ครับ ตัวนี้ผมตีไปเต็มเลยครับ ขยายออกไปเต็มๆเลยครับ ได้ 40% ส่วนถัดมาก็จะเป็น Skill Extension ครับ ตัวนี้ก็จะได้ Skill Duration มา 36.5 3 การ์ดเท่านี้ที่เหลือแล้วแต่เพื่อนๆจะจัดสรรจัดใส่มาได้เลยครับ แล้วแต่ความสะดวกครับ เพื่อนๆอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของ damage หรือว่าจะเพิ่มเกราะให้กับตัวเองก็ได้ แค่นี้เองครับ ขอเพียงแต่ว่าให้ duration นั้น 16 วินาทีขึ้นไป เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี
Initiating stealth operation.